ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นให้กดที่กระดิ่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของการดาวน์โหลด Windows นะครับสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลด Windows แท้ๆนะครับผ่านเว็บของ Microsoft นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ง่ายๆนะครับโดยการ อาจจะเป็นไฟล์ISO ที่เป็น Image File หรือเป็นตัวไฟล์ Install ที่ติดตั้งลงไปในแฟลชไดรฟ์เลยนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดกันจากเว็บ Microsoft นะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็เข้าไปที่ Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่านะฮะ Windows นะครับ Windows ดาวน์โหลดก็ได้นะครับ คุณจะเห็นเว็บของ Microsoft นะครับที่เขาแนะนำมาตัวบนจะเป็น Windows 10 นะครับ แล้วก็ตัวล่างจะเป็นหน้าดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ ถ้าคุณจะดาวน์โหลด Windows 10 นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ตัวนี้นะครับตัวล่างนะครับ ที่เห็นว่า Microsoft นะครับ แล้วก็ /th/software download นะฮะ จะเป็น URL นี้นะครับ คุณจะได้ Windows ที่เป็น Windows หลากหลายเวอร์ชันนะครับ ที่มีให้เลือกดาวน์โหลด ซึ่งในขณะนี้นะครับ คุณสามารถที่จะดาวน์โหลด Windows ได้คือ Windows 7 นะครับ 8.1 แล้วก็ Windows 10 นะฮะ ในที่นี้นะครับผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลด Windows 10 นะครับ คุณก็เข้าไปที่ Windows 10 ได้เลยนะครับ สังเกตนะครับให้ดูข้างบนนะครับ อันนี้คือสำคัญมากนะครับ คุณต้องดูขึ้นข้างบนนะครับ เว็บจะเป็นเว็บโดยตรงจาก Microsoft นะครับ microsoft.com นะครับ แล้วก็ /th th ก็คือประเทศไทยนั่นเองครับเป็นภาษาไทยนะฮะ แล้วก็ /software download นะฮะ สังเกตตรงนี้ให้ดีๆนะครับ จากนั้นนะครับให้กดที่ Windows 10 นะครับ เมื่อคุณอยู่ในหน้าของการดาวน์โหลด Windows 10 นะครับ มันจะมีอยู่ 2 เมนูใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือหน้าตัวอัปเดตตรงนี้ ตัวอัปเดตตรงนี้คืออะไรนะครับ สมมุติในกรณีที่เราอาจจะใช้ Windows 7 อยู่ หรืออาจจะเป็น Windows 10 เวอร์ชันเก่าๆ ถ้าเราดาวน์โหลดตัวนี้มานะ มันจะเป็นตัวโปรแกรมคล้ายๆโปรแกรมอัปเดต Windows นะครับให้เรานะฮะ แต่เราไม่ต้องการที่จะอัปเดตนะครับ เราต้องการที่จะดาวน์โหลด Windows มาไว้ในเครื่องของเรานะฮะ คุณก็เลือกตัวล่างนะครับ เนี่ย ตัวล่างจะเขียนว่าตัวนี้จะเป็นตัวดาวน์โหลดนะครับ เครื่องมือ มันเป็นเครื่องมือสำหรับการดาวน์โหลดการติดตั้งนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมนะก็คือ1แฟลชไดรฟ์นะครับที่มีความจุนะครับอย่างน้อย8จิกขึ้นไปนะฮะ ตัวนี้แฟลชไดรฟ์ของผมเป็นตัวนี้นะครับก็คือเป็น 14จิกนะครับ คุณอาจนะครับจะทำการนะฮะ เนี่ยครับผมเป็น Windows อยู่แล้วนะครับ คุณอาจจะทำการ format ไว้เลยก็ได้นะครับ ก็เลือกที่จะ format ไปเลยก็ได้ครับ อันนี้คือของผมเป็นแฟลชไดรฟ์16จิกนะครับ แต่มันโชว์14นะฮะ ก็โอเคนะครับ หลังจากคุณเตรียมแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยนะครับจำไดรฟ์ให้ดีนะ เป็นไดรฟ์ G นะครับ คุณก็ดาวน์โหลดเครื่องมือนะครับ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆโปรแกรมนะครับ ในการ ทำงานในการดาวน์โหลดของ Windows 10 นะครับ หลังจากเปิดนะครับ มันจะเป็นหน้าตาของตัวนะครับ คือมันจะเป็นทำการเตรียมไฟล์นะครับ ในการให้เราดาวน์โหลดก็ให้รอสักครู่นะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าคล้ายๆ license นะครับ ก็คือเป็นข้อตกลงนะครับ ก็ผ่านๆไปนะครับ กด accept นะครับ แล้วก็กด next นะครับ เมื่อกี้ผมกด 2 ทีย้ำนะครับ มันก็เลยติดไปเป็น next นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมไฟล์นะครับ ค้นหาเวอร์ชัน Windows นะฮะหลังจากนั้นนะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับว่า what do you want นะครับ to do นะครับ 1 upgrade this PC ก็คืออัปเกรด Windows เครื่องนี้ให้เป็น Windows ใหม่ที่เราต้องการนะครับ กับอันแรกก็คือcreate นะครับ install media นะครับ เป็น USB flash drive หรือ DVD นะครับ หรือ ISO file ให้เราเลือกอันล่างนะครับ เป็นเราจะต้องสร้างนะครับตัว flash drive นะครับ หรือเป็นUSB นะครับ จากนั้นนะครับ มันจะเป็น Windows ที่เราต้องการเวอร์ชันที่เราต้องการ ปกติแล้วมันจะ detect นะครับจาก Windows ของเรานะครับ ซึ่งจะเลือกให้เราอัตโนมัติ แต่ถ้าใครอยากจะเลือกนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับ ให้ติ๊กถูกตรงนี้ออกนะครับ คือเนี่ย use recommend นะครับออก เราสามารถที่เลือกเวอร์ชันเลือกภาษาได้ ภาษานะครับ ผมแนะนำให้เป็นอังกฤษนะครับ เพราะว่าจริงๆ มันไม่ใช่ภาษาของ คือถ้าเราเลือกภาษาไทยเนี่ยเมนูจะเป็นภาษาไทยมันก็จะ งงหน่อยนะ อันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกันครับ ส่วน Windows 10 เนี่ยมันจะเลือกไม่ได้นะครับ ส่วนพวกตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยมันจะมีตัว 32 บิตนะครับ กับ 64 บิตนะครับ หรือเป็นบูตอย่างเดียวนะครับ ก็เราเลือกแล้วแต่เราจะชอบนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็เลือกเป็น 64 บิตกันนะครับ ก็จะเลือกผมจะเลือกตามที่เขา recommend ไว้ให้นะฮะ จากนั้นนะครับให้กด next นะฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะมีให้เราเลือก 2 อย่างด้วยกันนะครับ คือ 1 เป็น flash drive นะครับ 2 เป็น ISO ไฟล์ ถ้าใครเลือก ISO ไฟล์เนี่ย เวลาเราเลือกสมมติผมเลือกให้ดูนะครับ เป็น ISO ไฟล์เนี่ย มันจะให้เราดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็น ISO ก็คือเอาไว้สำหรับ Image เอาไว้burn ใส่แผ่น DVD อะไรพวกนี้ ไฟล์ที่ได้มันจะเป็นไฟล์ ISO แบบนี้นะครับ อันนี้คือผมโหลดไว้ในเครื่องไว้แล้วเหมือนกันนะฮะ ไฟล์มันจะอยู่ที่ขนาดที่ 3.9 3.9 จิกนะครับ 3.94 จิกนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ อันนี้คือถ้าใครเลือกเป็น ISO นะฮะ แต่ที่นี้เราต้องการที่จะทำแฟลชไดรฟ์นะครับสำหรับติดตั้ง Windows เลยนะครับ ผมก็เลือกเป็น USB flash drive นะฮะ เลือกเป็นอันบนนะฮะ กด next นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะให้เราเลือกไดรฟ์นะครับที่เป็นไดรฟ์ที่เป็นแฟลชไดรฟ์อย่างที่ผมบอกนะครับ คุณจำไดรฟ์ไว้ให้ดีนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าไดรฟ์ของไดรฟ์ซีเอแฟลชไดรฟ์ของผมเนี่ยเป็นไดรฟ์ G นะครับผมก็เลือก G นะฮะ ก็ย้ำอีกดูอีกทีแล้วกันของว่าแฟลชไดรฟ์ของเราคือไดรฟ์ไหนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ดูอันนี้ของผมเป็น USB อยู่แล้วนะฮะ ผมก็เลือก G นะฮะแล้วกด next ไป จากนั้นนะครับจะเป็นขั้นตอนของการ เหมือนกับคล้ายๆ กับเตรียมไฟล์นะครับในการที่จะ ทำการดาวน์โหลดแล้วติดตั้งไฟล์นะครับ อันนี้เป็นแค่ขั้นตอนเหมือนกับเตรียมพื้นที่เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะฮะ อันนี้ก็จะใช้เวลาในการรอสักครู่นะฮะ จากนั้นจะขึ้นเมนูนะครับ verifying นะครับ your download นะครับ เหมือนคำว่า verify ก็เหมือนกับว่ายืนยันอะไรของเราเนี้ย แล้วนี้ก็คือ create Windows 10 Media นะครับ ก็คือน่าจะเริ่มดาวน์โหลดแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนต่างๆในการดาวน์โหลดนะครับ ก็จริงๆก็ ถ้าใครมีธุระในการทำอะไรก็ไปทำได้เลยนะ เพราะว่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะ น่าจะอยู่ประมาณ 10 นาทีนะฮะ ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะฮะ แล้วก็ความเร็วของเครื่องด้วยนะฮะ โอเคนะครับ หลังจากรอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ อยู่ USB flash drive is ready นะครับ คือตอนนี้แฟลชไดรฟ์ของคุณนะครับ เป็นตัวติดตั้ง Windows เรียบร้อยนะครับ ก็คือดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเองครับ จากนั้นให้กด finish นะครับ เมื่อ finish นะครับ ก็จะทำการ clean นะครับ เราสามารถที่จะเช็คแฟลชไดรฟ์ของเราได้นะครับ ว่าเราติดตั้งลงไปอย่างสังเกตนะครับ จะมีพื้นที่นะครับ 10.6 จิกนะครับ ในการติดตั้งลงไปนะฮะ จากเมื่อกี้ที่ผม format ไปแล้วนะครับ ในนี้ก็จะมีตัวที่เป็นตัว setup นะครับ แล้วก็ตัว auto run นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นตัวติดตั้ง Windows นะครับ ก็คือเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนำแฟลชไดรฟ์ตัวนี้เอาไปติดตั้ง Windows ได้เลยนะครับ แล้วก็คุณอาจจะไปหาคีย์มาใส่ที่เป็นคีย์แท้หรือคีย์อะไรเนี่ยไปใส่หรืออาจจะติดตั้งแบบไม่ต้องใส่คีย์ก็ได้ แล้วก็ใช้งานไป จริงๆ Windows เนี่ยที่ดาวน์โหลดจากเว็บตรงจาก Microsoft เนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งลงได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมี CD key ก็ได้นะครับ เราจะใช้ไปได้เรื่อยๆนะครับ Windows ก็อาจจะตัดฟีเจอร์บางอย่างออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็เราสามารถที่จะใช้ได้ไปนะครับ ก็อันนี้คือวิธีการดาวน์โหลดนะครับ Windows 10 นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะได้ลิงก์ดาวน์โหลดตรงๆนะครับ จาก Windows เลยก็ให้ทำตามวิธีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดนะครับสำหรับการดาวน์โหลด Windows 10 นะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ รบกวนกดติดตามนะครับ แล้วก็กดที่กระดิ่งไปด้วยนะครับ เวลามีคลิปเทคนิคอะไรใหม่ๆนะครับ จะได้แนะนำให้กันได้ทราบอีกนะครับ คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ